มาได้ไงวะเนี่ย สู่500 subscribe รอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับคุณผู้ชมโอ้ก็ไปกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวห้องของ คือตรงนี้บริง โอเคเราเข้าไปดูกัน โอ้
เจออะไรก่อนเจออะไรก่อนครับ
เจออันนี้เป็นที่ทำกาแฟ
Coffee Bar
นะฮะ
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็น
ฟิวเปิดตู้นี่มีอะไรเปิดให้ดูหน่อยมีอะไร
เย็น
ตู้เย็นไหนเปิดตู้เย็นก่อนในตู้เย็นมีอะไรครับ
โอ้
เปิดสิครับตู้เย็นมีอะไรครับ
โหเขาปิดอ่ะ
ถูกคะปิดเดี๋ยวค่อยเปิดดูใหม่ แล้วก็ด้านขวามีอะไรคะ
ก็จะมีเตียงเสริมที่เราเสริมเอาเอง แล้วก็จะมีเตียงตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เป็นอะไรฝั่งนี้
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น
เป็นโซฟาที่นั่งเล่น
ใช่แล้ว
แล้วก็ไปด้านขวา ไปครับด้านขวามีอะไรครับ
แล้วก็ด้านขวามีเตียงอันใหญ่ยิ่ง
เข้าไปก็เป็นห้องนอน
ห้องนอนอันใหญ่ยิ่ง
ห้องนอน
ห้องนอนอันใหญ่ยิ่ง
ห้องนอนมีอะไรครับ
และผมชอบขิงอันยิ่งใหญ่
ห้องนอนมีทีวีด้วยใช่ไหม
ใช่ทีวีมันเหมือนตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำมันหนาว
ปิดได้ กลางคืนปิดได้ใช่ไหมคะ ไปห้องน้ำ
ถ้าแต่คิดจะเปิดคนละครึ่ง
แล้วก็มาตรงไหนคะ
อันนี้ไม่
ตรงนี้มีโต๊ะทำงานด้วย
โอ้ไม่คิดจะบอด
ครับแล้วพายุเปิดตรงนี้ก่อนครับตรงนี้มีอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นที่วางกระเป๋า
ที่วางกระเป๋าแล้วก็มีอะไรตู้เสื้อผ้า
ตู้เซฟ ตุ๊บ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 
มีตู้เซฟ
มีอันนี้ แล้วก็
มีลิ้นชักไว้ให้เก็บของ
ไม่มีอะไรแล้ว
มีชุด
แล้วก็
ไปชายหาด แล้วก็รองเท้าแตะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปตรงนู้นอะไรครับห้องอะไรเอ่ย
ห้องน้ำเอ่ย
ปุกุระวังมือนะคะ ห้องน้ำ
ก็จะมีอ่างล้างเท้า อ่างล้างมือมีไอ้ตรงนี้มีไอ้ตัวนี้ก็คือผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีอ่างอันนี้มีโถส้วม
ค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย
กดมาไหม มาไหมมาไหม
เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะมาออกมาก่อนลูกพาพี่ๆดูห้องก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะไปดูนู้นก่อนกูผมไม่ได้แล้ว มาจะตื่นฟุกุ
ดูใหม่เอาฟิพาไป ข้างนอกระเบียงเป็นไงคะ
ก็มีไม่มีอะไรมากก็แค่มีเก้าอี้ นู่น เดี๋ยวพาไปดูได้ไหม
ตรงนี้คืออะไรคะ
นู่นวิวสวยๆแล้วก็อันนี้เป็นที่ตาก
นี่คือระเบียงที่ตากผ้า
แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง
โอ้โหระเบียงทำไมใหญ่อย่างนี้ล่ะเนี่ย
โอ้ ไม่น่ามีอะไรแล้ว
มาเดินเล่นได้เลยนอกระเบียง อันนี้ไปห้องใครได้คะ ไหนห้องย่าอยู่ไหนลูก นั่นเดินไปห้องย่าได้นี่นะ
ไม่ได้อ่ะ
ต้องให้ย่ามาเปิด
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหนคะ เปิดได้นี่คุณจิน อ๋อไม่ได้เขาทำ ไม่ให้เปิดเลยอ่ะ ไปครับ
ไม่ไปว่ายน้ำได้ไหมคนเยอะมากเลย ไหน ไม่มีคนเลย
ไหนดูวิวห้องสิ
ไม่มีสองคนเลยจริง แล้วเดี๋ยวลงอ่างแก
ตรงนี้ก็มีทีวีอีกใช่ไหมคะ
ลงอ่างเล่นคนเดียว
ใช่ อ้าว จบการรีวิวหรือยัง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยววันนี้จะมา ตาม
เราไปหา
ล่าหาเขาวงกตที่โคตรจะยาก เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอากล้องมาได้เดี๋ยวเอากล้อง
เพื่อนมานี่เร็ว เฮ้ยอย่า
เราถือกล้องแล้วก็เพลงให้ โอเคเลย ถ่ายอยู่ปะ อ่ะนะฮะเราจะเริ่มตรงไหน ไปทางไหนดีอะ หาทางออกไม่เจอแน่ดิ ไหวครับสวน ไปทางนี้ดีกว่าเว้ย
มาเลย
เฮ้ยเอามึงงง
ไม่ได้ทำมึงแล้วเดี๋ยวมานี่เลยทางนี้รอดไอ้จิ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณตะข้อง เฮ้ย ไม่รู้ดิ แย่ไม่ได้ครับ
เจอแล้วเหรอ อ้าวเจอทางออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว